สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ที่เข้ามาชมช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่ถือว่าได้นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอพระเครื่องนะครับ หลากหลาย เกจิอาจารย์นะครับ แต่หลักๆจะอยู่ที่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ทุกวันนี้นี่เป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์เป็นหลักเลยในคลิป เพราะว่าเช่ามาเยอะนะครับ ก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับ วัดของหลวงพ่อพัฒน์นั้นจะปิดอยู่นะครับ ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิดนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีเหรียญนะครับที่เช่าหาบูชากันก็ขอขอขอบคุณนะครับ พี่ๆหลายๆคนที่ ที่ถือว่าเช่าบูชาพระเครื่องกับน้องนะครับ ก็ส่งจริงแน่นอนนะครับ หลายๆคนก็ได้รับพระไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เช่าหานะครับ ก็ราคาอาจจะถูกใจกันบ้างไม่โดนใจบ้างก็ก็พิจารณานะครับ เพราะว่าราคาที่ได้มาก็ <laughs> ตามตามนั้นนะพี่เนาะก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็เอาเหรียญนะครับสวยๆอีกหนึ่งรุ่นของเหรียญไตรมาสนะครับ โอ้ไตรมาสนี้ถือว่า ทำหลายคลิปเนาะทำไมถึงทำหลายคลิปเพราะว่าไตรมาสนี่มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะพี่ๆนะ มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ โอ้โห ก็ยังทำไม่ครบทุกพิมพ์เลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อบนๆนะครับ ใช้คำว่าเนื้อบนๆอีกหนึ่ง หนึ่งพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิม นะครับ วันนี้มีมาให้ชมสามเหรียญนะครับ แต่เสียดายมากเลยกล่องนี้ <laughs> เจ้าของเดิมนี่ลอกแบบนี้ครับ ยังมีสติกเกอร์ด้านหลังก็ มันก็มีสติกเกอร์เหมือนกันแต่ว่า เสียดายเนาะเวลาตอนแกะนะครับ ก็ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ แค่กรีดตรงนี้นะครับ แต่อันนี้เขาน่าจะลอกออกเลยนะครับ อาจจะใจร้อนนะครับ <laughs> รีบแกะตอนลุ้นนะครับ ก็เลยแต่มันก็ก็ยังกล่องแท้เหมือนเดิมนะครับ ก็ดูก็รู้นี่ครับ กล่องก็จะเป็น psga แต่ว่า ถ้าอยู่ในสภาพนี้กล่องสภาพนี้จะสวยกว่า <laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชม พิมพ์ของ ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิม ความที่จริงเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนั้นก็มี นี่ครับมีหลากหลายเนาะแต่วันนี้จะมีความพิเศษนะครับ มีความพิเศษก็คือเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมที่เป็น ห่วงเชื่อมโบราณครับพี่ๆครับ เป็นห่วงเชื่อมโบราณก็ถือว่า ล้อหรือว่า จัดทำมาตามพิมพ์ของหลวงปู่ทิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูว่าเหรียญหลวงปู่ทิมเป็นยังไงนะครับพาดูใน ในอันนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมก็พิมพ์ไปแล้วนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมปีสิบแปด ครับมันก็จะขึ้นมาเลยใน YouTube นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีนะครับ หลากหลายเหรียญนะครับของพี่โทนบางแคนี่ครับเขามานำเสนอนะครับอันนี้คือของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับก็มีหลากหลาย เกจิอาจารย์นะครับที่มานำเสนอใน YouTube นี่คือล้อมาจากเหรียญนี้นี่เองนะครับก็คือล้อก็คือทำทำตามนะครับทำตามแต่ตรงนี้จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแต่ว่าใช้พิมพ์ใช้คำว่า ทำตามแบบของหลวงปู่ทิมเพราะว่าเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมนะครับวันนี้เราก็เลย เอามาให้ชมนะครับนะก็ มาดูความสวยนะครับที่จริงเหรียญห่วงเชื่อมนั้น น่าจะมี มีสองแบบนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับไม่ได้เตรียมเลยนะครับ พิมพ์ห่วงเชื่อมนั้นมีสองแบบมีแบบธรรมดานะครับมีแบบธรรมดากับแบบ แบบห่วงเชื่อมโบราณนะครับ ไม่ธรรมดากับแบบห่วงเชื่อมโบราณครับ ปึ๊บนี่ครับอันนี้เห็นไหมครับเนื้อทองแดงรมดำ อันนี้เป็น <laughs> เป็นห่วงเชื่อมแบบธรรมดานะครับเป็นแบบธรรมดาของเรานี่แหละนี่นะครับมันจะมีความแตกต่างนะครับนี่ครับความแตกต่างอันนี้คืออันนี้เขาจะ ห่วงมันจะ ไม่มีห่วงตอนแรกแล้วเขาเขาไปไปเชื่อมกับห่วงนะครับห่วงตัวนี้เป็นห่วงนวะนะครับ นะห่วงนวะนะครับนี่ก็เอามาให้ดูความแตกต่างนะครับถามว่า ตัวไหนจะหายากกว่านะครับก็คือเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะเราผมขอเรียกว่าห่วงเชื่อมโบราณก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้เหมือนของโบราณนะครับอันนี้ก็มาดูความสวย นี่ครับอันนี้มีสองเนื้อนะสองเนื้อนี้เป็นเนื้อเดียวกันก็คือเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทห่วงนวะกับอันนี้เนื้อมหาชนวน ห่วงนวะนะครับราคาแรงไหมก็แรงพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมโบราณเนาะก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบห่วงแบบ ไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าบางคนว่ามันจะมีโอกาสหลุดนะบางคนว่ามันจะมีโอกาสหลุดอ่าไอ้ตรงห่วงตรงที่เชื่อมไว้มีโอกาสหลุดแต่ว่าผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะ นะถ้าใครเก็บแต่ความสวยคลาสสิกเนี่ยส่วนตัวผมจะชอบแบบนี้นะ เป็นห่วงเชื่อมโบราณแบบนี้เลยดูความสวยพี่โอ้โหนี่เลยนะครับ จมูกไม่โดนนะครับดูความสวยครับเนื้อทองฝาบาทห่วงนวะ ดูการต่อโค้ดครับนี่ครับ มีหมายเลขชัดเจนนะครับ นี่ครับ โอ้โหหมายเลขน่าจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่า รุ่นนี้เนี่ยนะผมหาหมายเลขก่อนนะครับ ปึ๊บ อืมเดี๋ยวนะครับพิมพ์นี้อ๋ออยู่ตรงนี้โอ้ยผมก็ดูตั้งนานเพราะบางรุ่น มันมีหลายพิมพ์นะพี่นะหลงนะ นะครับนี่ครับหมายเลขก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยครับนะครับ ก็ราคาแรงไม่แรงนะครับเพราะว่าเป็นแบบ ห่วงเชื่อมโบราณจริงๆอันนี้ก็นี่ครับอาจจะติดคราบนิดนึงห่วงนี้นะครับ นี่ครับแต่ว่าก็สวยนะครับโดยภาพรวมสวยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยโอ้โหพี่ๆดูนะครับใครชอบแบบแนวคลาสสิกโบราณ และโดยเฉพาะเหรียญนี้ครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ โอ้โหสีแบบ รุ้งๆจะออกเขียวๆแมลงทับเลยนะเนี่ย นี่ถ้าใครดูจริงๆโอ้โหนะครับรุ้งสวยมากเลยนะครับเลขหนึ่งหกห้าโอ้โหเกือบหนึ่งหกแปดนะพี่นะถ้าหนึ่งหกแปดนี่รวยทางเดียวเลยนะครับบอก เราซูมดูความสวยครับ โอ้โหนะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีเก๊นะรุ่นนี้ณวันนี้นะครับต่อโค้ดศาลาหนึ่งร้อยปีนะครับตรงนี้ นี่นะครับต่อชัดเจนนะ หมายเลขต่างๆต่อเขาโอ้โหผิวนี่แบบ เขียวแมลงทับเลยนะนี่ครับ อันนี้เนื้อมหาชนวนนะจะต่อโค้ดมชนี่ครับต่อโค้ดมชก็คือมหาชนวนนะครับมชก็คือมหาชนวนโอ้โหดูพื้นผิวพี่ โอ้โห เส้นนี้กระจายออกเลยนะครับ ดูห่วงเชื่อมครับ แต่ก็ต้องระวังนะรุ่นนี้เรื่องห่วงนะครับเพราะเห็นหลายๆคนที่ลุ้นได้ไปนะครับที่เปิดลุ้นนะครับบางคนเขาอาจจะเขย่าหรืออะไรไม่แน่ใจนะมีห่วงหลุดก็มีแต่ว่ามีน้อยคนนะที่ห่วงจะหลุดนะครับ ก็น่าจะกระแทกหรือว่าอะไรอย่างแรงพอสมควรนะครับที่ทำให้ห่วงหลุดดังนั้นใครที่ชอบพิมพ์แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นนี้ห่วงเชื่อมโบราณนี่สร้างกี่เหรียญนะครับเหมือนเดิมนะครับเราไปที่ YouTube นะครับไปที่ YouTube แล้วก็ ฟืบนะครับไปที่ YouTube นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ จะได้ชัดเจนนะ ฉากก็อาจจะบ้านๆนะครับธรรมดา <laughs> นะครับ นี่นะครับพี่ๆก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ ไปรายการนะครับ นี่นะครับใบรายการไตรมาสสองห้าหกสามนะครับคลิกไปมันจะมีคลิปของผมนะครับนี่ครับ คลิปนี้เลยพี่ๆก็คลิกเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า อ่าเรายังไม่เห็นใบรายการใช่ไหมครับเราก็คลิกตรงชื่อนะครับปึ๊บ มาพอตรงชื่อปุ๊บ โหลดใบรายการนะครับ ปึ๊บมันก็จะไปที่ อ่านี่ที่ผมทำมาไว้นะครับท่านก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เราก็จะหาพิมพ์ห่วงเชื่อม นะห่วงเชื่อมอยู่ข้างล่างนะครับนี่มาแล้วนะครับ ห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมก็มีหลายรายการนะครับ เราก็ไปดูของเราว่าอยู่รายการไหน ห่วงเชื่อมห่วงเชื่อม อ่าของเราจะเป็นแบบ ห่วงเชื่อมแบบไม่มีห่วง <laughs> งงไหมครับเหรียญไม่มีห่วงห่วงเชื่อมตอกนะครับนะของผมจะเป็นเนื้อ ทองเหลืองใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ ห่วงเชื่อม ก็คือ <laughs> มันไม่มีห่วงตอนแรกแล้วเขาเอาไปเชื่อมกับห่วงนะครับ <laughs> ถ้าพูดให้เข้าใจกันเนาะอาจจะงงๆนะพี่นะ นะก็จะมีนี่ครับแต่ละรายการสร้างโอ้โหสร้างน้อยเลยนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อ นวะนี่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับ แต่ของผมเป็นเนื้อมหาชนวนใช่ไหมครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญถึงแม้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญก็หายากนะ <laughs> นะครับ โอ้มีหน้ากากเงินด้วยนะครับข้างล่างเนี่ย เก้าสิบเก้าเหรียญแต่ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับของผมจะเป็นเนื้อทองเหลืองใช่ไหมครับเมื่อกี้เนื้อทองฝาบาทกับเนื้อมหาชนวนอย่างละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับที่สร้างออกมาตรงนี้นะครับก็ แบ่งปันไหมนะครับก็พร้อมแบ่งปันนะพี่ๆท่านใดสนใจก็แต่ราคาก็จะ แรงแรงสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้อนาคตอาจจะเป็นราคาที่ถูกก็ได้นะดังนั้นใครชอบแนวคลาสสิกนะครับเป็นแนวพิมพ์ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมที่เป็นแนวโบราณโบราณ นี่เลยนะครับน่าเก็บสะสมนะผมว่าหายากด้วยนะครับอนาคตดูลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับตอนนี้มีเป็นแสนนะครับที่คนอยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับมีเป็นแสนคนนะครับสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยอนาคตนี่ โอ้พลิกแผ่นดินหาเลยนะครับไม่รู้จะไปอยู่กับใครดังนั้นใครที่ชอบแนวที่สร้างน้อยๆก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้ราคาวันนี้กับราคา ปีหน้าผมว่าต่างกันแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าวันไหนที่หลวงพ่ออาจจะ หยุดการสร้างนะครับหยุดการสร้างวัตถุมงคลนะครับเพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วนะครับเราก็ต้องคิดด้วยในมุมนี้นะครับท่านก็มีอายุที่มากขึ้นนะครับเราอาจจะ หยุดสร้างแบบนี้นะครับเหรียญต่างๆเหรียญที่เป็นพระหลักรุ่นนี้เป็นพระหลักแน่นอนนะครับเพราะชื่อรุ่นก็คือไตรมาสนะครับไตรมาสของเกจิต่างๆนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับไตรมาสเจริญพรนะครับต่างๆพวกนี้นะครับจะจะเป็นชื่อที่เป็นมงคลแล้วก็ได้รับความนิยมดังนั้น ท่านใดสนใจนะครับก็พร้อมแบ่งปันนะครับแต่ราคาก็อาจจะฟิตๆนิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อบนๆแล้วก็หายากนะครับไม่เหมือนเนื้อล่างๆนะครับยากหลักร้อยดังนั้นก็อ่ะท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่ามีไม่เยอะนะครับผมได้มาแค่นี้นะครับผมมีแค่นี้จริงๆนะครับหลายๆคนก็ ติดต่อหลายๆเหรียญเข้ามาที่ที่แบ่งไปแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ที่ไม่ได้มีเยอะมากนะครับเพราะน้องก็ไม่ได้จองยกลังอะไรนะครับก็เช่ามาเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเร็วๆนี้เตรียมแล้วนะครับกิจกรรมการแจกวัตถุมงคลของ ช่องพระเหรียญสายภูพานของเรารอบที่สองครั้งที่สองจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวขอดูวันเวลาอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลงแจ้งพี่ๆไว้นะครับว่าจะเริ่มวันไหนนะครับในการแจกวัตถุมงคลเล็กๆน้อยๆแล้วก็พบปะพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ